เทื่ออยู่ติ
เอาดึงไปเลยไปเรื่อยเรื่อย
มันบ่เป็นผู้ใดอึดป่ามาทางพี่เด้อผู้ใดอึดป่า
โอ้ได้หน่อยวะ เอา เปลือกโอ้หลายดอกพี่น้องเอ้ย
ให้แน่อยู่ครับผม ให้แน่อยู่ให้แน่ว่าตัวสวยอยู่ครับ
นะ
นั่นนั่นพี่น้องเอ้ย
มันปลดยาก
นั่น
เอาอีกแล้วครับผม
พอได้
โอ้
เช็ดปลาเค็มนี่ดอก
โอ้ย
ปลาเค็มปลาเค็ม
ออก
จังไว้ตานี่
ออกแหขาดหลายคน
โอ้โห
โอ้รถเต็ม เฮ้ยคุยลำคุยยังท้องนี่ครับผมพานสัมภเวครับผม พาไปทอดแหปลาตะเพียนให้เขาแล้วครับผม พานรถมาแล้วครับ อาทิตย์ละเที่ยครับพานรถครับ อย่าว่างแต่วันอาทิตย์ครับผม ไปเบิ่งกันครับว่าเมื่อนี้สิหมันบ่ครับ ขอบคุณทุก การติดตามเด้อครับผม เป็นกำลังใจให้ช่อง นี้หน่อยครับผม ไปลุ้นกันครับ
เอาเลยผมไปเลยเด้อ
เอาละครับ ซุ่มแรกครับซุ่มแรกครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ดู มากับพานรถอีกแล้วครับผมวันนี้ครับ
อนุญาตนะครับเด้อ
โอ้นะ พานรถ จัดหนักอีกแล้วครับมื่อนี้ครับ สวบเข้าให้ครับ ดึงทางนี้ลงทางซ้ายแค่
เข้าดิบ้านเด็ก โอ้คือมันเอาพี่น้องเลย หาปลาทำปลาเค็มเนี่ยจะได้หรือเปล่าเนาะ คุณลุงไปแล้วเหรอ
ยังไงดิ้นแล้ว
เขาท่าอยู่
เข้าอยู่
เอาเนาะพี่น้องเลย นั่นติดตัวนี้ก็ไหนมั้งน่ะ โอ้ย หาปลาเค็มพี่น้องเลย
น้องใหม่บ่มี ไม่ปักบ่มี
มี
ปลาสวบบุกอีหยังเลยครับ มันปลาลูกของบ่
มันไหนหลัง แต่หลังไม้เล็ก ลุงทิ้งไว้ไหน
ตรงนี้ไม่มีไม้นั่นน่ะคุณลุงไม่ได้เฮ็ด
หลายครับ แต่ว่าตัว อาจจะไม่ใหญ่ครับ
พี่น้องเด้อหาปลาเค็มเนี่ย
เดี๋ยว มื้อหน้า
ปลาลาดตรงเหนียวอ่ะ
สิมาเฮ็ด มา ทางแต่ตอนเฮ็ดให้เบิ่งครับ เริ่มถ่ายตั้งแต่ตอนทำเลย
มาพี่น้องเอ้ยตัวน้อยตากแห้งนี่โอ้ย
คำละตัว
<laughs> ตัวละคำคำละตัวเลยพี่น้องเอ้ยเห็นมั้ยน่ะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ตกแล้ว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 
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตีน
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยวปล่อยก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้วทางโน้นมันน้อยต้องดึง
เดี๋ยว เดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยมือเลยลูก
มันต้องดึงคืนไปทางโน้นอ่ะเยอะๆก่อน
ตัวน้อยโอ้ยเงี้ยที่ตัวนี้
โอเคโอเค
ดูมันขึ้น ปลาไซส์เนี่ย
หาปลาเค็มแล้วพี่น้องเอ้ย ตากแห้งตำหมกหุ่งนี่โบ้ย เห็นว่าพี่น้องเอ้ยติดมาแล้วไหนวะน่ะ <laughs> นายพรานได้สองปีกแล้วว่าดูแล้ว
สองปีก
ใส่ก้อยใส่หมดแดงหน่อยเนาะ
คือ ก้อย ตัวนั้นก็สินั่นอยู่ ตัวพุ่นก็สิติดอยู่ว่ะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปลาเค็มตากแดดตัวน้อยเชียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วางเกี่ยวก้อยมาด้วย
เฮ็ดน้ำจิ้มใส่กะมังมาหรอเบียง
ติดร้านแล้วร้านเปิดปะ
เอาไปดึงไปเลย
เอามาจะใส่ ตาสวดนะ
ดูดูดู
เนี่ยถ้ากิ้งก็สวยแบบนี้แหละ
แหงขาด แหงขาดคัก
ปัก
เอานะ
นี่ว่าหงายท้องแรงๆเลยตัวนั้นท้องใหญ่ท้อง
ซื้อไหม
ตัวอยู่นี่หมานครับมันหมาน
ถ้าหนอกจะก็ไม่ติดใจ
ตากแห้งกับตำบักหุ่งนี่โบ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ย แวบนั่น เอาหมดแล้วรุ่นวะเนี่ย
มันคือเงียบไปเหรอฮะ
ปลาตัวใหญ่บ่เข้าบ่
ปาดอันนี้ที่
มีสองซุ่มแล้วพี่น้องเด้อ
<laughs> กิ่งไม้เอามาคล้องนี่ทรมานแล้วเกินตาบาน <laughs> น้ำมันไม่ค่อยเขียวอ่ะรถ
นี่แหล้วมันจังป่ามันจังบ่อนั่น มันใสแห้งงำป่าตื่น
มันไม่ยังไงเนี่ยมันออกทางเน่าเลย
มีแต่ป่าตัวยังมีปิงเนี่ย
น้ำไม่ดี
เป็นว่า
เอาคุณลุง
แหสวรรค์ไหม
หาย
เอาข้างไว้แล้วมันเสียซ้ำข้างไว้หลายมือว่าซักจากเที่ยอะไร
บ่ได้
เอาไปซักให้บ่
แต่อยู่นี่ ซุ่มหนึงอยู่นี่ซุ่มหนึงอยู่พุ่น
มันมาที่ออกได้ง่าไม่หลายวันนั้นน่ะ
ว่าหักไหม
เอาขึ้นไปก่อน
ไป
<laughs> ยันมันลงเออเขย่ามันก็ลงอ่ะ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
อืม
เดี๋ยวพอตากแห้งนี่แล้วมั้ง
อืม
เห็นไหมติดตรงนี้ก็โอเคแล้วนะ
อืมอืม หากินอยู่หม่องเดียวแล้ว
ตากแห้ง
สามเที่ยวแล้ว
นี่บ่เบิดจักเทื่ออยู่ติ
อืม
เอาดึงไปเลยไปเรื่อยเรื่อย
มันบ่เปลี่ยนผู้ใดอึดป่ามาทางพี่เด้อผู้ใดอึดป่า
โอ้ได้หน่อยวะ เอา
อืม
เปลือกโอ้หลายดอกพี่น้องเอ้ย
ไข่แน่อยู่ครับผม ไข่แน่อยู่ไข่แน่ว่าตัวสวยอยู่ครับ ไส้กำลังมุนด้วยนะแค่ออกอ่ะ
ไทยจอมมือไหม
พูดนะครับโอ้ยติดฮอดจอม
มีปลาตะเพียน
นี่ปลาแดง นี่ตึงๆอยู่
มันติดตาไหม มันบ่ติดตาใครอยู่โอ้นี่
มันบ่แม่นเนี่ยนะปลากินเนื้อเนี่ยนะ
บ่สิย่างบ่
ปลากินเนื้อมันจะไปกินปลาเล็กเจ้าเด้
อ้าวลุงส่งเดี๋ยวลุงส่งให้
ตัวใหญ่เด้
พอแล้ว
ตัวใหญ่เด้คันเลี้ยงแล้ว
นี่นั่นแหละปลาแดง
บ่ได้ ซอยปลดปลาเด้แต่รถ
มันอยู่ครับเดี๋ยว
เอาปลาเลี้ยง
ขออนุญาตปลด
<laughs> ขอปลาเลี้ยงเด้ดิ
ปลาแป๊บนึงครับผม มาครับ ไปซุ่มสองครับผม ซุ่มแรกผ่านไปครับ อันสองครับผม ซุ่มสองซุ่มสองครับผม
เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับปลาก็
ครับ
มันเกี่ยวกับน้ำไม่ดีหรือมันเกี่ยวกับปลา ก็มีส่วนทั้งสองอย่าง
อะไร
ปลาเขา
น้ำเหรอ
เอาหลานนะป่ะ
อะไรครับเบิ่งอาการ
สวัสดีนะครับเด้อท่านผู้ชมครับ นี่ซุ่มสองครับ
<laughs> บ้องดีเหมือนกันนะ เอาครับซุ่มที่สองครับ ปลาหลายอยู่ครับคุณ ซุ่มเลยซุ่มเหียสี่ครับผม จวกครับผม จวกครับผม
จวกขึ้นจับจวกอ่ะนั่น
เอ้ยยึกยักครับยึกยักครับ
นั่น
นั่น
โอเคบ้างพี่น้องเอ้ยซุ่มสองเลยครับเดี๋ยวเราพี่น้องเอ้ย
อืม
ตากแห้งๆตำบักหุ่งเลยปัดชิโถ
ขึ้นไม่พอ
พอแล้ว ไปเฮ็ดบ้านเฮาเด้อท่านผู้ชมเอ้ย
ทำที่บ้านกันเอาเองเด้อ
ทำที่บ้านน่าจะพอได้กินอยู่มั้ง
ทำต่างจังหวัดใช่ไหม
โอ้ไปแล้วไปยังเลย นี่
มันจะออกก็นะมันโดดแล้วนะรถ
แต่ถ้ามีโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ดูแล้วคุณลุงรำคาญแล้ว อ่าน ตายโอเคแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่มาตัวนึงนะครับโดดบุ้มๆครับผม ปาบเขาให้ครับ ถ่ายเอาแต่ขาเราก็ได้
อ่านพี่น้องเอ้ย
นะโอเคแล้ว
รุ่นพี่น้องรุ่น
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ ซุ่มสองอีกบ่คือก้นซุ่มแรกอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เอาไว้ก่อน เห็นบ่น่ะ
ถึงว่า
โอ้ย สิว่าหลายกว่านั้นอยู่บ่
หลายกว่านั่น
เอ้ามันอยู่ข้างหลังเลยอยู่ข้างหลังไหน เสร็จบ่
บ่ แต่ว่าเหยียบบ่ทัน
รอดปาฏิหาริย์
ก็ฟูนั่นเลยติ
เออทันซ่านิดเดียว
โอ้บัดนี้ เดี๋ยว
นี่ตัวใหญ่บ่
สี่หลายก็ตัวอันเนาะหันเยอะตัวใหญ่ แต่ว่าหญ้านี่หลายเพราะว่าไอ้หญ้าน้ำๆเนี่ย
นั่นโดดแล้วพี่น้องโดดแล้ว
หาอยู่
แล้วโดดแล้ว
มันจะมาฝั่งนะรถมันไม่มีกิ่งไม้แล้ว แต่ว่าออกแหขาดก็เป็นร้อยแล้วป่านนี้
เออนี่
แหขาดเยอะ
ไปบอกคุณลุง
ได้ดีเป็นไรไม่ได้ใจเย็น
หาไม้ใหม่ ทุเรศจังเลยไม้
เอานะ
จะเอาไปบ้านสอมาบอกไม่ต้องตัดนี่แหละ
ตาบานเลย <laughs> ยี่โยนลงไปเดียวนะ มันก็โอ้ยมือนี่บ่รู้ปากพี่น้อง
โอ้ยบ่คือพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าบ่ได้มุดเบิ่ง มุดเบิ่งแล้วรูปปากนี่ คัก
มุดบ่ได้ อาการบ่ดีเลยบ่มุดน้ำก็จะเป็นไข้ละ
ปวดหน่อยนึงเลย
อากาศเปลี่ยนแปลง
อากาศเปลี่ยนแปลง
ลมเหนือมาแล้วอ่ะ
ลมเย็นมาแล้วไหนบ่
คอบ่มีเกล็ดแล้ว
โอ้พอได้เฮ็ดเชฟพี่น้องเอ้ย
ขึ้นเฉย ขึ้นเฉย
มันป่วย สภาพ
เอาเขาดึงไปเลยลุง
สภาพมันไม่ดี
เอ้ยโอเคอยู่แล้วพอนั่นอยู่ โอ้ล่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้หนาไปหนาหนา
โอ้ สิลงโอ้นะ
โอ้เสียดาย หนาหนา
นั่นนั่นพี่น้องเอ้ย
มันปลดยาก
นั่น
เอาอีกแล้วครับผม
พอได้เฮ็ดปลาเค็มพี่น้อง
โอ้ย
ปลาเค็ม ปลาเค็ม
ออกแหขาดหลายคน
โอ้โห
โอ้ รถเต็ม เฮ้ย คุยลำ คุยยังไง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
โยนคุยลำ
เอาเบิ่ง
คุยลำนั่น พุ่น คุยลำพุ่น
เอาหางแดงเอา
เอาโยนมา
รอดไป
คักคักคักจานนี่
ถืกอยู่ครับ ถืกหลายอยู่ครับผม บ่เคยผิดหวังจักเทื่อซุ่มนี่ครับ ปานบักใหญ่ก็ได้ รสต้มยำอะ
ปลาหยัง
ตะเพียน
โอ้ โอ้
<laughs> มาได้ยังไงวะ สายต้มยำครับ
ก้อย ก้อย ก้อย
โอ้ หลายอยู่ครับผม
ก้อยขม
เดี๋ยวอัน แกะปลาครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านครับ เป็นครับผม ผลงานครับ
โอ้ย
พี่น้ำ ผมว่าเสียงยังวะ นี่ครับผม โอ้ บ่มีผิดหวังเลยพี่น้อง ไม่มีผิดหวังครับ
ถือพานรถพูดมากกว่า
หลายเติบอยู่เนี่ย
ไม่ได้ไป โอ้โห ไม่รู้เท่าไหร่รู้
ไม่เข้าใจหรอกไอ้รุ่น
สูงอยู่ เอาน่ะ
หลายอยู่ครับ หลายอยู่ มันๆ เลยครับผม นี่กำลังดีครับ ไซส์กำลังสวย แดดดีพร้อมครับมื้อนี้ครับ
หลาย ปลาแดดเดียวพี่น้องเอ้ย
ไปทำอยู่ด้วยกันไง ชอบ ไปทำอยู่ด้วยกันนี่นะ
ปลาแดดเดียว ย่างตำหมักหุง ว่าพี่น้องยังกินน้องแรงๆ อยู่เลยวะน่ะ
เอาอยู่บ่ เอาอยู่บ่ ลงหน้าปกอยู่บ่รถ เจ้าของไหม มานั่งฮะ มานั่ง <laughs> มานี่ครับ
เอาให้คุณลุงเลยตัว
จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปครับ สวัสดีครับ